หนูอยู่เมืองไทยมา 21 ปีแล้วนะคะ แล้วพ่อแม่หนูยังส่งหนูไปเรียนค่ะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ว่าเด็กนิติทำอะไรบ้างเวลาสอบ 3 วันติดกันค่ะ For breakfast, I'm having egg sauce with potatoes นะคะ คุณพ่อหนูชอบทำให้หนูกินเวลาหนูเป็นเด็กค่ะ เอาจริงนะคะ พ่อแม่ไม่ได้ส่งหนูไปเรียนทุกวันค่ะ แต่ช่วงสอบบางครั้งพ่อแม่ก็อยากส่งนะคะ เวลาพวกเรามีสอบนะคะ พวกเราจะสอบตอนบ่ายค่ะ ก็เวลาสอบเสร็จแล้วนะคะ พ่อแม่ก็ไปรับหนูที่ Terminal 21 นะคะ แล้วไปซื้อขนมปังให้กินนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ หนูก็กินต้มยำกระดูกหมูนะคะ คุณแม่หนูทำอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือเพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็มีสอบค่ะ แล้วก็น้องหนูน่ารักมากเลย She came to give me a goodnight kiss. It's the next day and I'm having cereal and granola for breakfast. แล้วก็ก่อนสอบนะคะ หนูไปอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะ เวลาเสร็จแล้วหนูก็ไป Starbucks at the One Bangkok ค่ะ สำหรับหนูนะคะ สอบ 3 วันติดกันไม่ง่ายนะคะ คุณพ่อหนูก็ให้บัตร Starbucks ของคุณพ่อหนูนะคะ แล้วบอกว่า "Buy whatever you want with my card after your exams." หนูก็ไปซื้อ Ice Pure Matcha Latte ค่ะ แล้วก็หนูไปเดินเล่น at the One Bangkok นะคะ Okay, before I end this vlog, I had a really sweet moment at Starbucks นะคะ มีคนมาบอกว่า "You're so beautiful. I love your skin color and your hair." เขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ หนูก็บอกว่าขอบคุณค่ะ Thank you so much. เขาก็ตกใจว่าหนูพูดไทยได้ หนูก็บอกว่าขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนไทย หนูรู้นะคะว่าหนูอาจจะไม่ดูเหมือนคนไทยชัดๆนะคะ แต่หนูแค่อยากบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูตลอดค่ะ